สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ เข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มฟาร์มคุณโอนะครับซึ่งฟาร์มนี้นะครับเพิ่นก็ปรับเปลี่ยนจากการเลี้ยงงัวบ้านนะครับ มาเป็นงัวขุนนะครับเพิ่นมีวิธีการปรับเปลี่ยนแบบใดแน่นะนะครับ เดี๋ยวเราสิไปคุยกันในคลิปนะครับ ไปกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่าแนะนำตัวให้ครับพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านรู้จักบ่ครับ
ค่ะ ไอ้นางชลธิชาสารรักค่ะ ไอ้
ครับ
อยู่นี่ก็ชลธิชาฟาร์ม <chuckles> แม่นค่ะ
ชนทิชาฟาร์มเนาะครับ อ่าอยู่บ้านใดครับเนี่ย
บ้านโนนจิกค่ะ ตำบลคูเมือง อำเภอวารินชำราบ
อำเภอ
จังหวัดอุบลราชธานี
ครับ
ค่ะ
อ่ามีอาชีพเลี้ยงงัวนี่โดนหรือยัง
ไอ้ตอนแรกบ่คะ ตอนแรกนี่คือ ไอ้มีงัวตัวเดียว ย่าเพิ่นให้มา ก็เลยเลี้ยงมาเลย
อืม
เลี้ยงมาตั้งแต่ลูกยังได้เดือนหนึ่งอะค่ะ
ครับ
ไอ้ลูกชายได้เดือนหนึ่ง เดี๋ยวนี้ก็เก้าปีแล้วแต่ว่าแม่นค่ะ
เก้าปีแล้ว
แต่ว่าเริ่มที่มาเฮ็ดจริงจริงจังจังคือประมาณสามปีกว่ากว่า
ครับ
ที่มาเริ่ม
ตอนตอนนี้เรามีงัวจักตัว
ตอนนี้มีสิบหกตัวค่ะ
สิบหกตัว
แม่นค่ะมีตัวสิบหกตัว
นะครับ
ตัวน้อยน้อยอะค่ะ
ครับเริ่มจากตัวหนึ่งนะครับงัวมูลแม่ย่าให้มานะครับ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
อันนี้นะครับก็อ่าตอนนี้ก็มีอยู่งัวถึงสิบหกตัวนะครับ
แม่นค่ะ
อ่าอยู่คอกเรานี่เราเลี้ยงแบบใดครับตอนนี้
ตอนนี้เลี้ยงแม่พันธุ์ค่ะ แม่พันธุ์แล้วก็ไอ้ ไอ้แม่พันธุ์เริ่มไป คันถ้าเป็นตัวแม่ก็คือเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ต่อ คันเป็นตัวผู้ก็คือเอาไว้ขุน
เอาไว้ขุน
เลี้ยงขุนแม่นค่ะ
ครับอ่างัวสำหรับขุนตอนนี้เรามีจักตัวน้อ
ตอนนี้กำลังสิเอาเข้าขุนอยู่สี่ตัวค่ะ
สี่ตัว
สี่ตัว แม่นค่ะ เล่สองแล้วก็ไอ้แองกัสสองค่ะ
อืม
กำลัง กำลังสิเริ่มปรับเพิ่น กำลังสิให้หมอมาถ่ายพยาธิมาอันนี้ให้เพิ่น แล้วก็จะเริ่มเข้าขุนค่ะ
ครับตอนนี้มีงัวอ่าพร้อมขุนอยู่ประมาณหกตัวเนาะ
สี่ตัวค่ะสี่สี่ตัวค่ะ
สี่ตัวเนาะ
แม่นสี่ตัวค่ะ
สี่ตัวนะครับแล้วก็อ่าที่เหลือก็จะเป็นแม่พันธุ์แม่พันธุ์ตอนนี้เราเราเลือกผสมหยังก่อ
ตอนนี้แม่พันธุ์ส่วนมากสิผสมเล่เข้าไปค่ะ บ่ ไอ้เล่กับแองกัสค่ะ
แหล่เหล่กับแองกัสนะครับเป็นสายเนื้อโดยตรง
แม่นค่ะ แม่นแม่นค่ะ
นะครับตัวนี้
เพราะว่าคันถ้าซุมเป็นแม่พันธุ์เราก็เก็บไว้ แต่ว่าคันถ้าเป็น คันถ้าเป็นตัวแม่เราก็เก็บไว้ แต่เป็นตัวผู้เราก็จะได้เอามาขุนต่อจั่งซี้นะค่ะ
ครับ
ก็เลยเลือกเป็นแค่สองสายพันธุ์นี้เท่านั้น
อืมบัดนี้วิธีการเลี้ยงเราเลี้ยงแบบใดน้อเลี้ยงให้กินอิหยังเป็นเป็นอาหารเป็นหลัก
ตอนนี้คือส่วนมากแล้วแม่พันธุ์ แม่พันธุ์เพิ่นหลายกว่าก็คือให้หญ้า ให้หญ้ากับ กับฟางเป็นหลักอะค่ะ หญ้าก็ให้แค่สองเทื่อ
ครับ
เช้ากับแลง ก็ประมาณตัวละส่ำเนี่ยค่ะ หญ้าเนเปียก็ประมาณส่ำนี้ แล้วนอกนั้นช่วงเที่ยงช่วงอันนี้มาก็คือฟางอย่างเดียว
อื
ฟาง
ม
ฟางใส่ในรางเพิ่นไว้บ่ให้ขาดจั่งซี้นะค่ะ แล้วก็ช่วงสี่โมง สี่โมง สี่โมงแลงก็จะมีหญ้ามาเสริมอีกนิดหนึ่ง แต่คันไอ้อันนี้ก็คันถ้าเบิ่งเพิ่นแล้วเพิ่นกินฟางบ่เบิดนี่บ่เบิดก็บ่ต้องให้หญ้าเพิ่น
บ่ให้หญ้าเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ อ่า ครับ บัดนี้ในการเลี้ยงวัวเนี่ย เรามีรายได้แบบใดครับ
ก็ถ้าเป็นไป ก็ตอนนี้ก็คือเลี้ยงวัวเป็นรายได้เสริมก่อนน่ะค่ะ เพราะว่าไอ้กับ ส่วนมากก็จะไปเฮ็ดงานน่ะนะค่ะแฟนก็ไปเฮ็ดงาน
ครับ
นี่ก็เฮ็ดงาน ให้พ่อใหญ่เพิ่นเลี้ยงให้ อันนี้ให้ มันก็รายได้มันก็ดีนะคะ แต่ปกติก็คือแต่กี้ก็เลี้ยงวัว ปล่อยทุ่ง ปล่อย อั่น ไปนำนานำไร่อิหยังทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ
ครับ
แล้วบัดนี้ทีนี้พอมาเข้ากลุ่ม มานี่กลุ่มเพิ่นก็เลยบอกว่าให้ขุนนำ อันนี้นำ พอเอามาขุนแล้วมันก็ได้รายได้มันก็ดี กำ มันก็มีหักค่าขุนค่าหยังเขามันก็ได้กำไรอยู่ค่ะ มันก็อันนี้อยู่ ก็เลยกลายเป็นแบบว่าทีนี้ก็เลยเอาจาก อั่น ซื้อเขามาขุนก็เลยกลายเป็นว่าไปซื้อแม่พันธุ์เล่เข้ามา
ครับ
เพื่อจะแบบว่ามันตกลูกเป็นตัวแม่ เป็นตัวผู้ เราสิได้เตรียมไว้ท่าขุนเอง โดย อั่น บ่ต้องซื้อเขา บ่ต้องอันนี้อะนะค่ะ
อืม
ถามว่ามันดีบ่ มันก็ดี มันก็เป็นรายได้เสริม แถมเอาง่ายง่ายคือว่าเดี๋ยวนี้อาจจะเป็นรายได้หลักเลยก็ได้ <laughs> เพราะว่าก็ถ้าเขาว่าแม่พันธุ์เรามีมัน มันมีหลายตัวแม่นบ่ค่ะ คันถ้ามันเป็นตัวผู้แล้วเนี่ย ก็คือนี่ม่วนที่จะเอาเข้าขุนน่ะก็เป็นตัวผู้ ก็คือจะออกจากไอ้แม่พันธุ์เราโดยตรงอิหยังจั่งซี้ มันก็บ่ต้องเสียอิหยัง
อืม
อั่น หลายก็แค่เสียค่าหัวอาหารค่านี่มาก็เข้าขุนต่อ ถามว่าดีบ่ หนูก็ว่าดี เลี้ยงวัวนี่ดีค่ะ
ดี ถือว่าโอเคเลย
ถือว่าโอเคเลยอะค่ะ ถ้า ถ้าถามว่าไอ้รายได้มันดีบ่ ก็รายได้ก็ดี ก็บ่ได้ อั่น อันนี้หยังหลาย เพราะว่าบ่ได้เลี้ยงบ่ได้เบิ่งอิหยังเพิ่นหลายจั่งซี้นะค่ะ คือยามมื้อเช้ามาก็ให้หญ้า ยามแลงมาก็ให้หญ้า ก็คันถ้าตัวใดขุนก็คือเราเพิ่มหัวอาหาร ปรับวิธีการเลี้ยงเพิ่นขึ้นมาอีกนิดหนึ่งจั่งซี้อะค่ะ มันก็
อืม
ไอ้อันนี้อยู่ ดีดี
ครับ
ดี ถามว่าดีบ่ ดีค่ะ เลี้ยงวัว <laughs> แม่นค่ะดี
สรุปว่าดีเนาะ สรุปว่าดีเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แม่นค่ะ
เดี๋ยวผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเบิ่งคอกเพิ่นนะครับ คอกเพิ่นนี่ได้เฮ็ดแบบง่ายๆนะครับ
คอกก็ เฮ็ดแบบง่ายง่ายแบบอั่น
นะครับ
บ้านบ้านเลยล่ะ
แทบ
ตั้งแต่กี้
ครับ
ตั้งแต่กี้เป็นคอกไก่
อ๋อ
แม่นค่ะ ตั้งแต่กี้เป็นคอกไก่ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ บัดนี้พอดีแบบว่า ไอ้พ่อเพิ่นเลยว่าอยากขุนวัวบ่ อยากซื้อวัวผู้เข้ามาเลี้ยงไว้ในคอกบ่ เพิ่นว่าจั่งซี้ เผื่อแบบว่าห่าบ่มีเงินบ่มีหยังก็ค่อยขายออก เพิ่นว่าจั่งซี้ ก็เลยแบบว่า
ครับ
อะ ซื้อมาก็ซื้อมา แต่ว่ามันก็บ่มีคอกเนาะ คอกตั้งแต่กี้เหลือแต่คอกพู้น คอกเดียวก็เลยแบบว่า
อืม
เอา เอาคอกไสล่ะ ก็เปลี่ยนจากคอกไก่ล่ะค่ะ เลิกคอกไก่ออกก็เอาวัวเข้า
อืม
อื ตอนที่แรกก็ซื้อเป็นพวกบราห์มัน พวก อั่น ตัวน้อยน้อยเล็กเล็กเข้ามาอยู่ในนี้สามสี่ตัว
ครับ
แม่นค่ะ แล้วก็พอมัน พอเอามาใส่หัวอาหารแหน่ อันนี้แหน่ แล้วก็ขายออก
ครับ
แล้วก็ซื้อเข้ามาใหม่จั่งซี้หั้นนะค่ะ ก็เลยกลายเป็นแบบว่าซื้อมาแล้วก็พอขายออกได้กำไรแหน่ก็ซื้อแม่พันธุ์เพิ่นเข้ามา
ครับ
ซื้อเข้ามาเรื่อยเรื่อยก็เลยกลายเป็นสิบหกตัวแล้วเดี๋ยวนี้
ครับ ก็เริ่มปรับเปลี่ยนมาเรื่อยๆครับ
แม่นแม่นค่ะ
มาเป็นสายเนื้อทั้งเบิดนะครับ
แม่นค่ะ
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับคอกเพิ่นนะครับ อ่า โครงสร้างนะครับ เป็นโครงสร้างไม้ยูคานะครับ แล้วก็สังกะสีก็มุงด้วยสังกะสีเก่าเนาะ
แม่น แม่นค่ะ สังกะสีเก่า
มุงด้วยสังกะสีเก่านะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตัวนี้เพิ่นก็แบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับสำหรับ อ่า งัวแม่ต้นน้ำนะครับ แล้วก็จะเป็น
แม่นค่ะ
อ่า ริมสุดนะครับ จะเป็นงัวขุนนะครับ มีการแบ่งล็อกแบ่งหยังเพื่อการป้องกันบ่ให้งัว อ่า แย่งอาหารกันกินนะครับ แล้วก็บ่ให้งัวทำร้ายกันนะครับ ตอนนี้ก็เฮ็ดแบบง่ายๆนะครับ ลงทุนแบบบ่ได้เน้นอยู่คอกเนาะ มาเน้นกับตัวงัวเนาะ
แม่น แม่นค่ะ บ่ได้ บ่ได้เน้นอยู่คอกเลย คือเน้น เน้นตัววัวก่อน อันนี้ก่อนน่ะค่ะ เพราะว่าคอก
อืม
เพราะว่าคันถ้ามันบ่ถูกช่วงหน้าฝนมันก็บ่ได้มีปัญหาอิหยังอะค่ะ
ครับ
เพราะว่าคันถ้าช่วงหน้าแล้งจั่งซี้เราก็ปล่อยเพิ่นออกไปแหน่ แล้วก็เข้าคอกแหน่จั่งซี้หั้นนะค่ะ
ครับ
แต่ส่วนมากก็สิอยู่คอกนี่ล่ะค่ะ เพราะว่าแม่นค่ะ
อยู่คอก
ช่วงหน้าแล้งเพิ่นก็จะบ่จื้นบ่หยังอิหยังจั่งซี้ ฝุ่นเพิ่นก็จะ
อืม
อั่น คอกมันก็จะอันนี้
นี่นะครับคอกเพิ่นก็มื้อนี้ก็มา มาเยี่ยมคอกเพิ่นนะครับก็แห้งดีนะครับ แห้งดีก็ถึงแม้คอกสิเป็นแบบพื้นบ้านนะครับ
<chuckles>
แต่ว่า
แม่นค่ะ
อ่า โดยรวมก็ดูสะอาดสะอ้านดีนะครับ โดยรวมก็ดูสะอาดสะอ้านดี อ่า ฝากหยังถึงพ่อแม่พี่น้องเนี่ยผู้เพิ่นกำลังมือใหม่อยากเลี้ยงอยากหยังเนี่ยนะครับ
โอ๊ย หนูก็ หนูก็มือใหม่คือกันล่ะค่ะ ก็เราก็หัด อั่น เลี้ยงอันนี้เลี้ยง มีพ่อ ไม่มี อั่น พ่อเพิ่นเป็นคนแนะนำ อันนี้แนะนำอะค่ะ แต่ว่าถามว่าเลี้ยงวัวดีบ่
ครับ
ดีค่ะ
ครับ
มีตั้งแต่ไอ้อันนี้อะค่ะ มีแต่กำไรบ่มีขาดทุนหรอก
มีแต่
<chuckles> เพราะว่าแม่นค่ะ
มีแต่กำ
แล้วก็
ครับ
มีเทิง เทิงอันนี้ ถึงจะเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมหรือเป็นอาชีพหลักก็ยังอันนี้อยู่ เพราะว่าตัววัวเรามันบ่ได้สูญหายไปไส แล้วเงินเรามันก็บ่ได้สูญหายไปไส มันอยู่ในวัวอะค่ะ
ครับ คันออกแม่แพร่ลูกมาก็มีแต่ได้เงินเพิ่ม
ตอน แม่นค่ะ ตอนที่แรกอะทำงาน ทำงาน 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 แล้วก็มีแต่เก็บเงิน เก็บเงิน ฝากไว้ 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 แต่มันก็บ่ได้งอกเงยอิหยังเลยในการฝาก คือ
ครับ
เงิน เงินเรามีสองหมื่น เราฝากไว้ธนาคารก็คือได้สองหมื่น แต่ว่าพอทีนี้สองหมื่นเรามาซื้อวัวแม่หนึ่งจั่งซี้
ครับ
ปีหนึ่งอาจจะเผลอเผลออาจจะได้กำไรแหน่ คือไปซื้อวัวแม่สาวอาจจะเป็นท้องมาอิหยังประมาณนี้ เราก็ได้กำไรแล้ว พอปีหนึ่งมันก็จะออกลูกมาอิหยังมาจั่งซี้นะค่ะ
ครับ ครับ
ตอนที่แรกก็ความคิดก็มีอันนี้คือกันว่าทำงานต้องเก็บเงินไว้ อันนี้ไว้จั่งซี้นะ ก็เลยแบบ พออันนี้มามีพ่อมาบอกว่าแบบให้เปลี่ยนวิธีความคิดแหน่อิหยังประมาณนี้
ครับ
ก็เลยแบบซื้อวัวเข้ามานี่ล่ะค่ะ ก็เลยความคิดก็เลยเปลี่ยนเลยทีนี้ เพราะว่า ซื้องัวแม่พันธุ์เขามาตัวหนึ่งคือแม่น่ะค่ะซื้อเขามา
ครับแม่แม่สีขาวๆนั่นบ่ครับ
แม่นค่ะ ซื้อเขามาแม่สีขาวขาวน่ะ
อืม
ซื้อเขามาห้า ห้าหมื่น
ครับ
พร้อมลูกเพิ่น
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ขายลูกเพิ่นไปแล้ว ก็ได้แล้ว ก็คือได้กำไรแล้ว เพิ่นก็เป็นกำไรมาแล้ว คือเพิ่นบ่ได้อิหยังเลยค่ะ ก็ขายลูกเพิ่นไปแล้วก็ห้าหมื่นกว่าแล้วจั่งซี้นะค่ะ
อืม อืมก็ยังได้แม่
ก็ยังได้แม่เพิ่นไว้แล้วเพิ่น
แม่
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็กำลังท้องอีกแล้วอะค่ะ ก็มีแต่กำ
ครับ
บัดนี้ทีนี้เราก็เลี้ยงไปก็มีแต่กำไรอย่างเดียวอะค่ะ
อืมนี่นะ
เพราะว่าต้นทุนเราซื้อมาเราได้ต้นทุนเราคืนแล้วอิหยังประมาณนี้อะค่ะ
ครับ ครับนี่คือความคิดของเพิ่นนะครับเพิ่นก็คิดว่าดีกว่าฝากธนาคารนะครับเพราะว่าตัวนี้มันออกแม่แพร่ลูกนะครับเอาเวลาเลี้ยงจั่งซี้เรามีประสบปัญหาหยังบ่มีปัญหาบ่
แม่นแม่น แม่น มีค่ะ ประสบปัญหาคือว่าปีนี้ก็หนักแหน่หน่อยหนึ่ง คือแบบว่าเพิ่นเป็นงัว ก็คือเรา ความคิดของเราแบบว่าความเข้าใจของเราคืองัวที่ตั้งท้องแล้ว อันนี้แล้วบ่ต้องฉีดวัคซีนปากเท้าเปื่อยก็ได้ อิหยังประมาณนี้จั่งซี้หั้นนะค่ะ
ครับ
ก็เลยมาประสบปัญหาคือเพิ่นเป็นปากเท้าเปื่อยบัดนี้
อืม
ก็เลยต้องดูแลกันอย่างใหญ่เลย อันนี้เลยอะค่ะ เพราะว่าเพิ่นท้องนำ อันนี้นำนั้นนะค่ะ
ครับ
แม่นค่ะ เราก็ปีนี้ล่ะค่ะที่เลี้ยงมา อื้อ เก้าปีสิบปีก็บ่เคยเจอปัญหานี้ มีแต่มาเจอปัญหาปีนี้ล่ะค่ะ
ครับ
อาจจะเป็นแบบว่าเพิ่นหลายขึ้นหรือว่าช่วงฝนตกมัน อั่น อึมมันรึนหรือจั่งใดก็บ่แน่ใจนั้นนะค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็มาเจอปัญหานี้ล่ะค่ะ โรคปากเท้าเปื่อย
ครับ
แต่ว่าก็อันนี้แล้วค่ะ
ก็รักษาหายเรียบร้อยนะครับผ่านพ้นมาด้วยดี
แม่นแม่นค่ะแม่น แม่น ผ่านพ้นมาด้วยดี
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์เนาะในการเลี้ยง
แม่นแม่นค่ะถือว่าเป็นประสบการณ์ในการเลี้ยงว่า อันนี้ พอทีนี้ถามปศุสัตว์ว่า ไอ้ แบบว่าท้องหรือบ่ท้องก็ต้องฉีดไว้เพื่อป้องกันอันนี้นะค่ะก็เลยแบบอันนี้
อื มนี่นะครับ
ก็เป็นความรู้ใหม่ที่เรา คิด คิดเอง อันนี้เองจั่งซี้หั้นนะค่ะก็เลยแบบว่า
ครับ
อั่น อ่า ต้องประสบปัญหาแบบนี้ แต่ว่าก็อันนี้อยู่ค่ะ ก็ผ่าน ผ่านพ้นมาดัน อัน อันนี้อยู่
ผ่านพ้นมาด้วยดีเนาะ
แม่นค่ะ
คันพ่อแม่พี่น้องสนใจอยากมาเยี่ยมมายามนี่มาได้บ่มาเบิ่ง
มาได้ค่ะ มาได้มาได้เลย
อ่าอยู่ไสบอกบอกพิกัดเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งแหน่
อยู่ ไอ้ บ้านโนนจิก ตำบลคูเมือง อำเภอวารินค่ะ อยู่บ้านโนนแม่นแม่นค่ะแม่น
อำเภอวารินจังหวัดอุบลเราเนาะ ครับมีเบอร์โทรศัพท์บ่ครับ
มี มีค่ะ
ครับ
ศูนย์แปดสี่ แปดเจ็ดเจ็ด แปดศูนย์หกเจ็ด ค่ะ
ครับมื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณชื่อหยังก่อนนี่ครับ
ชื่อโอ๋ค่ะ
คุณโอนะครับมาให้ความรู้มาแชร์ประสบการณ์นะครับการเลี้ยงงัวของเพิ่นนะครับจากหนึ่งตัวนะครับมาสู่วัวสิบหกตัวนะครับเดี๋ยวนี้ก็ทั้งทั้งมีแม่พันธุ์ต้นน้ำแล้วก็ทั้งขุนเองนะครับคอกเพิ่นก็เฮ็ดแบบง่ายๆนะครับผู้ใดมักอยากติดตามอยากหยังก็แวะมาเยี่ยมกับเพิ่นได้นะครับจากที่เราได้ชมคลิปไปแล้วนะครับก็จะได้เห็นว่านะครับอ่าคุณโอนี่นะครับเพิ่นก็เริ่มจากงัวตัวหนึ่งนะครับเป็นงัวต้นน้ำนะครับแล้วก็เลี้ยงมาเรื่อยๆนะครับหลังจากนั้นเพิ่นก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับคือปรับเปลี่ยนวิธีคิดเจ้าของนะครับเพื่อสิอ่าให้มาสู่งัวขุนงัวเนื้อนะครับก็โดยการอ่าคัดคัดงัวออกมานะครับเพื่อที่ทำการขุนนะครับแล้วก็อ่าอีกอย่างหนึ่งก็คือมีการปรับเปลี่ยนคอกนะครับจากขังรวมก็จะมาขังขังเดียวๆนะครับขังเป็นชุดเป็นเซตนะครับเพื่อป้องกันอ่า
ค่ะ แม่น
งัวแย่งกันนะครับแล้วก็งัวทำลายกันนะครับแล้วก็จะได้รู้ชัดเจนว่างัวตัวนี้ไว้เฮ็ดหยังแหน่นะครับมี อ่าให้กินอาหารแบบใดแหน่นะครับ อ่าก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็มีการ อ่าปรับปรับเปลี่ยนทัศนคติเจ้าของนะครับปรับเปลี่ยนความคิดเจ้าของใหม่นะครับให้มันเปิดโลกกว้างขึ้นนะครับผู้ใดสนใจนะครับอยากมาเยี่ยมมายามมาอ่าชมงานกับเพิ่นนะครับก็มาได้นะครับอยู่ที่บ้านโนนจิกนะครับตำบลคูเมืองนะครับอำเภอ อ่าวารินชำราบนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมื้อนี้นะครับผมบ่าวรุทธ สีเกดนะครับก็ขอจบคลิปแล้วก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปเลยนะครับสวัสดีครับ